สงกรานมาถึงแล้วเอาสาดเฮ้ยเดียวฉันว่าเราควรมาเล่นน้ำสงกรานตามประเพณีไทยกันดีกว่าไหมเป็นยังไงเหรอในประเพณีสงกรานเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่สาดน้ำกันแบบนี้หรอกนะเฮ้ย no no ว่าจกัน use this small bowl เราคนไทยควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่าสงกรานเป็นประเพณีที่งดงามและน่าประทับใจแค่ไหนแบบนี้ดีกว่าไหมแทนที่เราจะสาดน้ำกันให้เส้นเปลืองเราก็หันมาประพรมน้ำกันแบบนี้ไงทั้ง ช่วยชประหยัดน้ำด้วย,ยนะ,น,น,ะนอกจากนี้ในวันสงกรานยังมีกิจกรรมดีๆให้ทำอีกตั้งหลายอย่างนะเช่นส่งน้ำพระการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่และในวันสงกรานยังเป็นทั้งวันครอบครัวแล้วก็วันผู้สูงอายุด้วยแหละเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าในสงกรานแบบไทยน่ะอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วยแหละเธอว่าไหมใช่ <laughs> <laughs> สงกรานแบบไทยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าทุกชีวาปลอดภัยนะครับ